สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอนุช
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะ เรามีอะไรใสๆบางๆมากั้นเราอยู่ เห็นไหมคะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ตามที่เรานัดกันเอาไว้ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอนุชค่ะ ทันตแพทย์หญิงนะคะ ธัญธร อรัญญปานนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
อ่าตามที่เราบอกเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณหมอทันตกรรมนะคะ ด้านต่างๆมาร่วมพูดคุยกันให้ครบทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นคิวของคุณหมอนุชแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอนุชเนี่ยก็เป็นทันตแพทย์ด้านทันตกรรมประดิษฐ์ด้วยนะคะ เอ๊ะ พูดถึงทันตกรรมประดิษฐ์ค่ะ คุณหมอ หลายๆท่านอาจจะแบบไม่คุ้นทันตกรรมประดิษฐ์คืออะไรนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอลองอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าทันตกรรมประดิษฐ์เนี่ยคือการทำฟันแบบไหนคะ
อ่ะได้ งานทันตกรรมประดิษฐ์นะคะ หรือว่างานฟันปลอม ก็คือเอ่องานการทำฟันประเภทหนึ่งที่จะสร้างสิ่งขึ้นมาเพื่อทดแทนฟันที่สูญเสียไป หรือฟันที่มีอยู่จะทำให้สวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
อืมนะคะ แล้วทันตกรรมประดิษฐ์เมื่อกี้บอกว่าคือเป็นเป็นงานฟันปลอม
ใช่ค่ะก็เรียกง่ายๆว่าหมอฟันปลอม
ใช่ไหมคะ เรียกง่ายๆแล้วกันอ่านะคะ สั้นๆเลยหมอฟันปลอม <laughs> อ่ะแล้วการทำงานฟันปลอมอย่างเงี้ยค่ะ มันแบ่งได้กี่ประเภทอะคะคุณหมอ
ฟันปลอมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆได้สองประเภทนะคะคือฟันปลอมแบบติดแน่นกับฟันปลอมแบบถอดได
ค่ะ อ่า
้ อ่า อันนี้จะเป็นหัวข้อใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆก็คือจะเป็นแบบถอดออกมาใช่ไหมคะ
แบบถอดเข้าถอดออก ถ้าสูงอายุก็จะค่อนข้างเจอแบบถอดเข้าถอดออกซะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ แบบถอดเข้าถอดออกก็จะมีแบบบางส่วนหรือว่าทั้งปากเลย
อ่านะคะนี่เราก็เห็นว่าวันนี้มีตัวอย่างมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า ได้ ถ้าเป็นฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ตามฐาน คือฐานโลหะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นลักษณะตามในรูปแบบนี้นะคะ กับฐานพลาสติกที่เป็นสีชมพูที่เคยเห็นกันบ่อยๆเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฐานโลหะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีส่วนของเพดานปลอมที่เป็นโลหะอยู่ด้านบน มีตะขอเกี่ยวอยู่ด้านนอกค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือฟันปลอมถอดเข้าถอดออก
โอ้โห
คนไข้สามารถถอดออกมาตอนกลางคืน
ค่ะ อา
ได้
ทำไมถึงต้องถอดออกอะคะคุณหมอ
ให้เหงือกได้พักหน่อย
อ๋อ
เขาใช้งานมาทั้งวันแล้วได้พักเหงือกสักนิดนึง ได้มีโอกาสได้ถอดออกมาดูแลพักเหงือกค่ะ
แอบ <laughs> ค่ะ แอบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเวลาอย่างอย่างคนจัดฟันอย่างเงี้ยเขาจะแบบใส่รีเทนเนอร์คุณหมอจะบอกว่าควรใส่ทั้งวันได้ยิ่งดีเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เอ๊ะทำไมฟันปลอมแบบแบบถอดได้อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจะแนะนำว่าตอนกลางคืนให้ถอดมันต่างกันยังไงคะ
รีเทนเนอร์เนี่ยเราไม่ได้ใส่เคี้ยวอาหารโอกาสที่เศษอาหารติดอาจจะน้อยกว่าฟันปลอมถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ฟันปลอมเราใช้บดเคี้ยวอาหารมาทั้งวันทั้งคืนส่วนของฟันปลอมส่วนใหญ่จะอยู่บนเหงือก
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่รีเทนเนอร์ส่วนใหญ่จะอยู่บนฟันธรรมชาติ
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยตอนกลางคืนให้เขาพักเหงือกสักหน่อย
<laughs> แต่ว่าถ้าสำหรับคนจัดฟันก็คือใส่ไปได้เลยอ่า
ใส่รีเทนเนอร์ตามคำแนะนำเลย
ไม่ต้องพักนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครถ้าหากว่ามีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฟันปลอมที่เป็นทั้งแบบถอดเข้าถอดออก แล้วก็แบบติดแน่นนะคะ ก็ถามกันมาได้เรื่อยๆเลย เอ๊ะ แล้วแบบติดแน่น แบบติดแน่นนี่คือมีอะไรบ้างอะคะคุณหมอ
แบบติดแน่นก็จะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
รากเทียม สะพานฟันครอบฟัน
ค่ะ ค่ะ
วีเนียร์อะไรก็ตามที่ติดแน่นอยู่ในปากคนไข้ถอดไม่ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นะคะ
ใช่
แงะออกมาไม่ได้
อ่า ใช่
มีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้บอกว่า เอ่อ มีครอบฟัน
ครอบฟัน สะพานฟัน วีเนียร์
ค่ะ
รากเทียมเป็นส่วนหนึ่งของฟันปลอมแบบติดแน่นค่ะ
นี่ค่ะ พอจะมีรูปไหมคะคุณหมอ
อ่า ได้
นี่เดี๋ยวดูรูปตัวอย่างกันนะคะ
ยกตัวอย่างของการทำอะไรดีก่อน
ค่ะ
ครอบฟัน
เอาเอาตามใจเลยค่ะ
อ่ะ ได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะสมมติว่ามีฟันที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทำให้ฟันบิน
รากฟันค่ะนี่ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถทำครอบฟันเพื่อเติมเต็มส่วนที่บิ่นได้โดยใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด
การบิ่นลักษณะนี้นี่คือเกิดจากยังไงคะคุณหมอเคี้ยวเหรอคะ
เนี่ยค่ะ อืม
หรือว่าอุบัติ
อาจจะบดเคี้ยวก็ได้หรืออุบัติเหตุก็ได้
ค่ะ
เนี่ยค่ะหรือเคยทำครอบฟัน
อ๋อค่ะ
เออ เคยรักษารากฟันมาแล้วความแข็งแรงของฟันที่รักษารากฟันมา
ค่ะ
ก็จะไม่ได้แข็งแรงเท่าฟันธรรมชาติ ก็จะแนะนำให้ทำครอบฟันเพื่อเขาครอบปิดไป อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แข็งแรงขึ้นเนาะแต่อย่างเคสนี้คนไข้
อ๋อนี่นะคะ โอ้โห
เอ่อ ล้ม มีล้ม
ค่ะ ค่ะก็เลยเป็น
อืมก็เลย ก็เลยฟันบิ่น
ก็เลยฟันบิ่นเป็นแบบนี้แต่คุณหมอทำแล้วแบบเหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใกล้เคียง ใกล้เคียงธรรมชาติใช่ค่ะใกล้เคียงที่
ใช่ อ๋อ ใกล้เคียงนะใกล้เคียง
ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้
ใช่ ใกล้เคียงกับสีแบบข้างๆทุกอย่างเลย
สีกับรูปร่างค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมเห็นบอกว่างานทันตกรรมประดิษฐ์เป็นงานอาร์ต
ใช่ค่ะ เป็นงานอาร์ตอย่างหนึ่งเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าทั้งสีทั้งรูปร่างทั้ง
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ลักษณะการบดเคี้ยว ความจริงงานทันตกรรมก็คืองานอาร์ตอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ นะคะ
ใช่
อ่า อันนี้จบเสร็จแล้วตัวอย่างต่อไปได้เลยค่ะ
อ่ะ ยกตัวอย่างต่อไป ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ อย่างกรณีของครอบฟันหนึ่งซี่นี่เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเคสเนี้ยเกิดจาก
ค่ะ
เอ่อ ได้รับอุบัติเหตุมาตอนเด็ก แต่ฟันไม่ได้บิ่น ไม่ได้แตกอะไร แต่เกิดฟันตาย
ค่ะ
สีเปลี่ยน เนาะ
อาจารย์เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาที่สมมติประตูหนีบ <laughs> หนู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 คิดแบบนั้นไหมที่แบบเล็บเวลาเล็บเราแบบท่อเลือดใช่ไหมอาจารย์ที่มันจะเป็นแบบสีช้ำๆอันนี้ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่ะ ค่ะ ลักษณะคล้ายๆถามว่าเปรียบเทียบคล้ายกันได้ไหม ก็คล้ายกันได้ อันนี้คือลักษณะของฟันตาย แล้วพอสีเปลี่ยนด้านในเนาะ
ค่ะ
วิธีการรักษาก็คือว่ารักษารากฟัน
อ๋อ ค่ะ
ทำความสะอาดในโพรง เอ่อ รากฟันด้านในเสร็จแล้วเราก็ครอบปิด
รบกวนเอานิ้วชี้ที่ฟันยกตัวอย่างเนี่ยค่ะ
ได้อันนี้คือฟันที่
อ๋อนี่เลย
ที่ ที่สีเปลี่ยนเนาะ แล้วเราก็ทำครอบของซี่นี้
ค่ะ
คือเจียฟันให้หลิมลง แล้วก็สวมครอบขึ้นไปจนกระทั่งสีรูปร่างใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดเนาะ
เหมือนมากค่ะคุณหมอ
ใกล้เคียงที่สุด
อ่าสวยงามไปเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ก็คือว่าเขาเรียกว่ามันตายแต่ช่วงข้างบนแต่ว่ารากฟันยังโอเค
เอ่อ ส่วนของรากฟันยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าก็ต้องรักษารากฟันเพื่อเอาส่วนที่ติดเชื้อด้านในออกนะคะ แต่ความแข็งแรงของรากฟันยังมีอยู่
อ๋อ ค่ะโอเคค่ะ อ่ะมีคำถามเดี๋ยวพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะอ่ะต่อเลยค่ะคุณหมอ
แล้วก็อ่ะอย่างต่อไปสะพานฟันเนาะ
ค่ะ อ่ะอันนี้เห็นชัดเลย
สะพานฟันก็คือครอบฟันสองซี่ซี่หน้ากับซี่หลังโดยที่มีส่วนห้อยแขวนอยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้เพื่อทดแทนฟันที่หายไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ซี่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะคะอันนี้เป็นสะพานฟันสะพานฟันทำได้เยอะสุด
อืม สะพานฟัน แนะนำใช้คำว่าแนะนำดีกว่าแนะนำทำฟันที่หายไปประมาณ
แนะนำค่ะ
หนึ่งถึงสอง ซี่กำลังแข็งแรง
อ๋อกำลังดีนะคะไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวอย่างเคสที่ใส่สะพานฟันก็คืออย่างเป็นตัวอย่างกรณีเคสนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะไหนดูสิค่ะ
อ่ะดูด้วยกัน
ดูได้
ตัวอย่างเคสนี้เนาะซี่นี้หายไป
อ่าค่ะ อ่าใช่
ยิ้มมาฟันหน้าหรอ ซี่นี้มีวัสดุอุดใหญ่ๆอยู่
ค่ะ
ใหญ่ๆโตๆอยู่ ซี่นี้ด้านหลังก็บิ่นไป
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายวิธีการทำก็คือว่าเราทำฟันทั้งหมดเป็นด้านหน้าทั้งหมดสี่ซี่นี้ด้วยกันมีสะพานฟัน แล้วก็มีครอบฟัน เสริมลงไป ซี่นี้น่าจะเป็นวีเนียร์
อ๋อนี่คือวีเนียร์
ก็คือแปะด้านหน้าฟันส่วนที่มันคล้ายมันก็จะคล้ายกับคล้ายกับส่วนของครอบฟันค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สีเราจะพยายามทำให้ใกล้เคียงกันที่สุด
กับ
ใช่ อันนี้จะ
ค่ะ
combine มีทั้งสะพานฟัน ครอบฟัน แล้วก็วีเนียร์ในเคสเดียวกัน เดี๋ยวเราอธิบายวีเนียร์ต่อ
เดี๋ยวกันนะคะ three in one <laughs> อ๋อค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะอธิบายวีเนียร์ต่อเนื่องไปแต่คราวนี้อย่างที่เห็นว่าสะพานฟันก็คือส่วนเนี้ย ก็คือส่วนที่ไม่มีฟัน
ค่ะ
แล้วลอยแขวนอยู่บนเหงือก
ค่ะ อ่าเห็นละใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
สวยงามขึ้น
ก็คนไข้ก็จะมั่นใจมากขึ้น
มีค่ะ ใช่ปกติก็จะแบบว่าเอ๊ะแล้วยิ่งใกล้กับฟันหน้าด้วยเนาะคุณหมอเขาก็จะแบบอย่างนี้คนไข้ก็จะไม่กล้ายิ้มใช่ไหม
ความมั่นใจก็จะลดลง แต่ถ้าได้อันนี้ขึ้นมาก็จะยิ้มกว้างได้มั่นใจมากขึ้น
อ่า ใช่ยิ้มกว้างมีความสุขมากขึ้นเนาะคุณหมอ
ค่ะ
อ่าไหนเดี๋ยวขออนุญาตดูคำถามหน่อยนะคะ
ได้เลย
อ่ามีโหคุณหมอวันนี้คนเข้ามาดูเยอะมากเลยค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
โอ้สวัสดีค่ะคุณหมออ่ะมีคนไข้โอเคค่ะมีฟันที่อุดไว้หลุดค่ะแต่เดี๋ยวจะไปทำกับคุณหมอโอเคเลยค่ะมาได้เลยนะคะฟันที่ทำกับคุณหมอแข็งแรงมากคุณหมอมือเบาคุณเอ่อคุณหมอมือเบาด้วยค่ะ
โอ้ยยินดีเลยค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ
อ่านะคะแสดงว่าเป็น
โอ้โห
ลูกค้าคุณหมอเลยนะคะอ่าทำแพงไหมคะต้องดูเนาะว่าว่าเป็นเกี่ยวกับแบบไหน
ใช่ว่าจะทำแบบไหน ฟันปลอมมันจะมีราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นฟันปลอมถอดเข้าถอดออกเนี้ย
ค่ะ
โดยเฉพาะฟันปลอมถอดเข้าถอดออกที่เป็นฐานพลาสติก
ค่ะ
จะสามารถเบิกประกันสังคมส่วนหนึ่งได้ ถ้าคนไข้มีประกันสังคม เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้าง
อืมค่ะ
save budget ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุอะค่ะ แล้วก็จำนวนฟันที่หายไป
ค่ะ
เข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ
โอเคเลยค่ะ ทำฟันกับคุณหมอสีเหมือนเปี๊ยบเหรอคะ <laughs> ดูไม่รู้เลยค่ะว่าใส่ฟันปลอม
<laughs>
อ่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
เราพยายามให้ดีที่สุดในทุกเคสค่ะ
<chuckles> ค่ะ คุณหมอเอ่อรับฟอกฟันขาวไหมคะ
โอ้ รับค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างพร้อมกับอันนี้เลยทีเดียว
นี่ <laughs> ค่ะ
อย่างเคสนี้ค่ะ
ค่ะ
เคสนี้ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างในนี้นะ เคสนี้นะคะ combine เลย ระหว่างฟันซี่นี่คนไข้
ค่ะ
คนไข้เคสเนี้ยผ่านการจัดฟันมาแล้ว เป็นการจัดฟันคือซี่เนี้ย ซี่เล็ก ซี่ข้างๆซี่หน้าค่ะ เขามีไซส์ที่เล็กลงกว่าปกติ การจัดฟันคุณหมอจัดฟันเขาก็จะประเมินร่วมกับเราละว่าจะเผื่อช่องว่างไว้ใหญ่แค่ไหนสำหรับการใส่วีเนียร์ในอนาคต
อืม
วิธีการคือเราก็จะกรอผิวหน้าฟันอย่างเล็กน้อยที่สุดน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะเอาวีเนียร์มาแปะด้านหน้าฟัน
ค่ะ
เคสนี้คือทำการฟอกสีฟันขึ้นมาด้วยในฟันซี่ข้างๆ เห็นว่าเราทำวีเนียร์แค่สองซี่ ซี่อื่นๆคือฟอกขึ้นมา
อ๋อ
มันก็จะดูสะอาดขึ้นขาวขึ้นสวยขึ้นช่องว่างปิดในครั้งเดียวกัน
โอ้โฮ เนียนมากเลยค่ะเหมือนนี่เลยอะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
โปสเตอร์เวลาแบบกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วจะแบบมีฟอฟันสะอาดจัง <chuckles> ใช่ไหมคะ
<laughs> อืมแล้วทำให้ดูสะอาดขึ้นมี
ใช
มีวีเนียร์
่
แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ฟันขาวขึ้นมาได
อื้ ม การฟอกฟันขาวใช้เวลานานไหมคะ
ฟอกสีฟันมีสองอย่างค่ะมีฟอกที่บ้านกับฟอกที่คลินิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าฟอกที่คลินิกอะไม่เกินสองชั่วโมง คือรวมเบ็ดเสร็จตั้งแต่เดินเข้าถึงเดินออกฟันขาวเลย
ค่ะ ฟันขาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าฟอกที่คลินิกก็จะดูระยะเวลาอย่างเหมาะสมในแต่ละเคสอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เฉลี่ยก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันโดยประมาณค่ะ
การใส่ฟันปลอมใส่แล้วจะเคี้ยว ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนฟันแท้ไหมคะ
เอ่อ ด้วยลักษณะแรงของฟันปลอมที่ลงได้
ค่ะ
ฟันปลอมเนี่ย การบดเคี้ยวแรงที่ลงได้อะค่ะ จะน้อยกว่าฟันธรรมชาติถึงประมาณ สาม เท่า โดยประมาณประมาณ สามเท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแรงจะลงได้ไม่เท่ากับฟันธรรมชาติแต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะว่าเป็นฟันปลอมชนิดไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นฟันปลอมถอดเข้าถอดออกก็จะแรงบดเคี้ยวก็จะลดลงมาหน่อย แต่ก็เคี้ยวได
อื้
แต่อาจจะเคี้ยวได้ลดน้อยลงมาหน่อย
ม
แต่ถ้าเป็นฟันปลอมแบบติดแน่นเช่นรากเทียม
ค่ะ ค่ะ
เช่นสะพานฟัน เช่นครอบฟัน การกัดเคี้ยวใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติ
โอ้โฮ นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
อา มีคนชมว่าคุณ
มันมีคำถามมาเยอะเลย
ใช่ค่ะ คุณหมอเสียงเพราะฟังแล้วเพลินจัง เพราะจริงค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่พิธีกรฟังแล้วก็เพลินจริงๆนะคะ <laughs> อา ขอสอบถามค่ะคุณหมอเสียวฟันเยอะมากค่ะ
ยินดีค่ะ
เรามีวิธีการรักษาแบบถาวรไหมคะ น่าจะต้องเข้ามาดูเนาะ
เอ่อ ต้องดูว่าปัจจัยที่ทำให้เสียวฟันเกิดจากอะไร
ค่ะ
แล้วก็มีกี่ซี่บ้างที่เสียวฟัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากคนไข้ที่เสียวฟันนะคะ มักจะมาจากฟันสึก
อืม
อืม มาจากฟันสึก ฟันสึกเกิดจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แปรงฟันแรง ชอบแปรงสีฟันแรงๆ
ค่ะ
แข็งๆ ชอบทานของเปรี้ยว
ค่ะ โอ้โฮ
มะนาว มะนาวโซดา
อื้อฮือชัดเลย <chuckles>
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบทานของเปรี้ยว ทำให้ฟันสึก คราวนี้มันก็จะเริ่มได้จากฟัน
ค่ะ
เอ่อ ฟันสึกอุดได้ไหม อุดไม่ได้มีน้ำยาทาลดอาการเสียวฟันไหม สึกมากเกินไปจนกระทั่งเนื้อฟันหายไปก็จำเป็นต้องครอบ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง
อา มาดูกันนะคะ
อย่างเคสนี้นะคะ
ค่ะ
เห็นชัดไหมเอ่ยโอเค
อันนี้
เคสนี้ก็คือฟันสึกไปทั้งปากเลย
อา
เห็นซี่นี้นี่คือสึกจนกระทั่งลงไปถึงขอบเหงือกเลย
เห็นมี
เห็นไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
คือเคสเนี้ยชอบทานของเปรี้ยว ชอบทานของแข็ง รวมผสมคอมไบ อายุเยอะขึ้น กัดเยอะขึ้น ไฟฟันหายไปบางส่วน หลายๆอย่างร่วมกัน ทำให้มีเสียวฟัน มีเจ็บ เคี้ยวได้ไม่ละเอียด
ค่ะ
เคสนี้วิธีการรักษาของเราคือ นอกจากการทำครอบฟันและด้านหน้าจะเป็นวีเนียร์ ด้านหลังจะเป็นครอบฟันทั้งหมด เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวฟัน แล้วก็เพิ่มความสูงของฟัน ให้สามารถกัดเคี้ยวได้ดีขึ้นค่ะ อันเนี้ยก็จะถามว่า
อืม
อ่ะ คำตอบก็คือถ้าเสียวฟันเข้ามาให้ดูก่อน เริ่มได้ตั้งแต่อุดธรรมดา
ค่ะ
เอ่อ ทายาแก้เสียวฟัน อ่ะ ทายาแก้เสียวฟัน อุดธรรมดา หรือทำการครอบฟัน
ค่ะ
หรือต้องทำการรักษาใดๆ
อือฮึ
ต้องรักษารากฟันร่วมไหม หรืออะไร เข้ามาเจอกันก่อนเลยค่ะ
อา นะคะ เข้ามาเจอกันก่อนได้นะคะ เห็นไหมคะเรามีเบอร์ติดต่อนะคะ
<laughs>
ติดต่อแผนกทันตกรรมนะคะ โทรเข้ามาจองคิวกันก่อน สอบถามคิวคุณหมอก่อนนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
อา มีอายุ เจ็ดสิบห้า ทำฟันปลอมบางซี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อา นะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าฟันธรรมชาติที่เหลืออยู่แข็งแรงแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฟันธรรมชาติที่เหลืออยู่แข็งแรง เอ่อ มีเหลืออยู่เพียงพอ จะทำฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกทำได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฟันที่เหลืออยู่อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
เราจะทำฟันธรรมชาติที่มีอยู่ให้แข็งแรงก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะทำฟันปลอม
ค่ะ ค่ะ โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ คำถามนี้มาแบบสถานการณ์เลย ต้องฉีดวัคซีนก่อนไหมคะ ถึงจะไปตรวจฟันได้ อา
เอาจริงๆนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงมาก เอ่อ แต่หรือว่าอยากจะกลับมาเจอกันเพื่อทำฟันจริงๆ ในงานที่เราประเมินแล้วต้องมีการกรอฟุ้งกระจายอะค่ะ อาจจะขออนุญาตคนไข้ตรวจโควิดก่อน
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของหลายๆฝ่ายเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะประเมินก่อนนะว่าเคสไหนต้องตรวจบ้าง จะที่เราจะประเมินเป็นการตรวจแบบ rapid test ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
โอเคค่ะ ก็จะพิจารณาเป็น
ใช่ พิจารณาเป็นเคสไป
เคสๆไป
แต่ว่า
นะคะ
อาจจะต้องขออนุญาตตรวจโควิดเป็น rapid test ก่อน ทำฟันเจอกัน
ค่ะ อา มีถามว่าทำรากเทียมแพงไหมคะคุณหมอ
รากเทียมที่เรามีตอนนี้มีหลากหลายยี่ห้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้ยี่ห้อแบบไหน
เริ่มต้น อ่าค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ค่ะ ยังไงเข้ามาคุยกันก่อนได้เลย
เข้ามาคุยกันก่อนเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
จากที่แบบว่าพูดคุยกับคนที่ทำรากเทียมไปเขาบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานมันเหมือนกับ
ใกล้เคียงธรรมชาติใช่ค่ะเหมือนเราได้ฟันมาอีกหนึ่งซี่ขึ้นมา
ใช่ไหมคะอ่าเนี่ยจาก
อ่ะ ให้ดูตัวอย่างรากเทียม
ค่ะเขาบอกทานอะไรก็อร่อย
ใช่
<laughs>
โอเค อย่างเคสนี้
ค่ะ
อ่ะ ให้ดูตรงนี้เนาะเคสนี้
เดี๋ยวค่ะอืม ค่ะ
ส่วนนี้ ซี่นี้หักเหลือแต่ตอตรงนี้ เห็นไหมคะ ซี่นี้ไม่มีหายไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เคยใส่ฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกแล้ว ถอดเข้าถอดออกแล้ว
ค่ะ
ไม่สบายปาก รู้สึกว่าเจ็บเหงือก มีตะขอ
ค่ะ
รู้สึกว่าใช้งานไม่ได้ อยากจะทำรากเทียม ก็คือฝังขึ้นมาสองซี่นี้ลอยขึ้นมาจากเหงือกเห็นไหมคะ
อ๋อ
ฟังก์ชันคล้ายธรรมชาติมองเห็นคล้ายธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีตัวอย่างเคสเดียว ตัวอย่างเคสนี้ที่เป็นตัวอย่างของฟันหน้า อันนี้คือน็อตด้านบนของรากเทียมที่เป็นตำแหน่งให้ดูว่าซี่นี้เป็นรากเทียมเนาะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเลือกสีฟันของเรา ซี่ข้างๆก็คือทำครอบฟัน ซี่นี้หายไป เราสามารถทำขึ้นมาให้เป็นใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติแบบนี้ได้ค่ะ
ค่ะ โอเคเลยค่ะ อ่า มีคำถามว่าตอนนี้นะคะ มีปัญหาคือฟันหน้าหลอไปหนึ่งซี่นะคะ แล้วก็เวลาที่ยิ้มอะค่ะ จะเห็นว่าแบบฟันสูงต่ำไม่เท่ากันค่ะคุณหมอ แบบนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ
โอ้มันต้องเข้ามาประเมินกันก่อนใช
เนาะ ต้องเข้ามาดูก่อน่ใช่ค่ะ
เพราะว่าปัญหาตอบ อืม ดูเป็นปัญหาหลายอย่าง ดูมีทั้งฟันไม่เท่ากันมีฟันหายไป
ใช่แล้วก็มี ใช
อย่างเงี้ยค่ะฟันหายไปหนึ่งซี่
่
ถ้าฟันธรรมชาติข้างๆแข็งแรงจะใส่แบบถอดได้หรือติดแน่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้ดูตัวอย่างนี้ อาจจะคล้ายๆกัน อ่ะ เคสนี้
วันนี้ตัวอย่างเพียบเลยอะ <laughs> ช่อบชอบค่ะ
<laughs> ใช ตัวอย่างเคสนี้คือมีฟันที่ซี่เนี้ยจะหลุดละโยกไปโยกมาซี่อื่นมีการเก
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
วิธีการของการรักษาที่คือรักษาโรคเหงือก ถอนฟัน ถอนฟัน ซี่ที่มีปัญหาออกไป
ค่ะ ค่ะ
ทำความสะอาดขูดหินปูนสิ่งสกปรกข้างล่าง
ค่ะ
ฟอกสีฟันขึ้นมา ข้างล่างใช้เป็นการทำความสะอาดการฟอกนะคะ
ค่ะ
ข้างบนมีการทำสะพานฟัน
ค่ะ
ครอบฟันแล้วก็วีเนียร์
โอ้โห
ใช่ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างด้านบนนะ เวลาที่ยิ้มออกมา อยู่นี่ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คืออย่างซี่เนี้ย ซ้อนเกจนจะหลุดโยกจะหลุดละ
อ่าใช่
ก็คือเขาก็ต้องไม่
ค่ะ
เขาก็ถอนไป แล้วเราก็ทำเป็นสะพานฟันเชื่อม
อืม
สามซี่นี้ไว้
อ๋อ
สามซี่นี้ข้างหน้า รากฟันยังแข็งแรงตัวฟันยังแข็งแรงดีอยู่แค่ โพสิชัน ไม่สวยอะไรไม่สวย เราก็ทำเป็นวีเนียร์ขึ้นมาด้านบน
ค่ะ ใช่ใช่สวยเลยอ่ะ
ปิดไปเวลามองด้านหน้าก็จะยิ้มเห็นพอดีไม่มีรูด้านล่างแบบนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้สวย
ใช่ เพราะฉะนั้นคำถามของคนไข้เมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องมาดูกันก่อนว่าเราทำแบบไหนได้บ้าง
โอเคเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ถามเรื่องสะพานฟันสนใจสะพานฟันกันเข้ามาเหมือนกันนะคะคุณหมอ
<laughs>
อืมสะพานฟันราคาสะพานฟันเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องต้องแล้วแต่นะคะ
ใช่ขึ้นอยู่กับวัสดุค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนว่าว่าเออเราต้องใช้จำนวนกี่ซี่ใช้วัสดุเป็นแบบไหนเรามีหลากหลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
item ให้เลือก
อืมนะคะ
อืม
ถ้าทำฟันปลอมพร้อมกับทำสะพานฟันแล้วจะรู้สึกปกติเวลาเคี้ยวอาหารไหมคะ
เอ่อด้วยลักษณะของฟันปลอมแบบติดแน่นนะคะเมื่อใส่ไปแล้วความรู้สึกของคนไข้จะค่อนข้างไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ค่ะ อืม
จะความรู้สึกใกล้เคียงกับธรรมชาติใช้คำนี้ดีกว่า
อานะคะ
อืมแต่ถ้าเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ทุกอย่างจะมาเต็มเลยรู้สึกพูดไม่ชัดน้ำลายออกเยอะเหมือนจะอมอะไรอยู่ในปากอาจจะต้องปรับตัวสักเยอะหน่อยแต่ก็จะ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
สามารถปรับตัวได้นะคะในคนส่วนมาก
อืมนะคะโอ้โฮคุณหมอคำถามเรานี่คือแบบว่า <laughs> เยอะมากนะคะแสดงว่าแบบคือตอนนี้ work from home กันอยู่ก็อาจจะแบบมีปัญหาแบบนี้อยู่หรืออะไรแบบนี้กันอยู่นะคะทำไมเราถึงต้องเอ่อเลือกที่จะมาทำฟันกับเขาเรียกว่าอะไรคะอ่าการเลือกสถานพยาบาลในการทำฟันเนี่ยคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างอะคะ
อืมด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ใช่ไหมคะอย่างที่แผนกเราอย่างที่แผนกเราก็จะมีการคัดกรองคนไข้ก่อนทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการขออนุญาตตรวจโควิดในในเคสที่ต้องมีการกรออย่างฟุ้งกระจายที่สำคัญก็คือว่าเรามีการเว้นระยะห่างในแต่ละเคสที่มากขึ้นเพื่อฆ่าเชื้อหลังทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราจะรออย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงอะค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงจากเคสหนึ่งไปเคสสอง เอ่อเรายินดีที่จะรับคนไข้น้อยลงต่อวันโดยที่จะให้ปลอดภัยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มารับบริการก็จะมั่นใจถึงความสะอาดตรงนี้ได้
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น ค่ะ โอ้โฮ จริงค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องนัดล่วงหน้า
ใช่ต้องนัดล่วงหน้า
นะคะถ้า walk in มานี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้จะค่อนข้างค่อนข้างรับคนไข้ต่อวันได้น้อยจริงๆอยากเจอกันนัดกันมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสิ่งที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นทั้งความปลอดภัยกับทุกคนเลยเนาะคุณหมอ่
ใช ทั้งตัวคนไข้เองแล้วก็ทั้งตัวบุคลากร
ใช่เลยค่ะอาอันนี้มีมีคำถามอันนี้น่าจะไม่ได้เกี่ยวกับกับตัวคุณหมอโดยตรงเนาะแต่ว่าอันนี้อันนี้ถามเผื่อนะคะเด็กอายุเท่าไรถึงจะจัดฟันได้อันนี้
โอ้ความจริงการจัดฟันนะคะสามารถทำได้ตั้งแต่ฟันช่วงมีตั้งแต่ฟันน้ำนมฟันเอ่อน้ำนมผสมฟันแท้แล้วรวมจนถึงฟันแท้
อา ค่ะ ค่ะ
โดยที่ต้องดูว่าทำไมต้องจัดฟันอย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องจัดฟันเครื่องมือจัดฟันจะมีทั้งเครื่องมือแบบติดแน่นกับแบบถอดได้แบบถอดได้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงที่ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เพราะฉะนั้นเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ เนี่ยคุณหมอคือพอพูดถึงพูดถึงเรื่องฟันฟันเด็กเนาะเออแบบว่าบางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาจะคิดว่าเอ๊ะลูกยังเป็นฟันน้ำนมอยู่อาจจะยังแบบว่า เดี๋ยวค่อยดูแลตอนฟันแท้ก็ได้ จริงๆเรื่องนี้คือจริงเท็จยังไงคะ
ความจริงอะอยากจะตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นมาเลยค่ะอยากจะให้มาเจอกันโอเคเพื่อให้ลูกคุ้นเคยกับหมอฟันหมอฟันไม่ได้น่ากลัวอย่ารอให้มีอาการก่อนก่อนที่จะมาเจอกัน
อื ม ค่ะ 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 อา
หมอฟันไม่ได้น่ากลัวให้รู้ว่าการมาทำฟันเนี่ยก็คือมาเจอกันขูดเอ่อขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์อะไรกันโดยที่ไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรทำให้คุ้นเคยตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะรู้สึกว่าการทำความสะอาดฟันการมาเจอหมอฟันไม่น่ากลัวอะไร
นะคะ ค่ะ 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 ใช
และสร้าง
่
เอ่อ attitude ที่ดีให้กับน้องแล้วก็จนกระทั่งต่อไปสมมุติฟันมีปัญหาจริงๆเราเจอกันแล้วเราคุ้นกันแล้วน้องก็จะความกลัวก็จะลดลงเพราะฉะนั้นตั้งแต่ฟันซี่แรกมาให้ดูได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 อื้อฮือ นะคะ เพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลเรานอกจากมีคุณหมอด้านทันตกรรมประดิษฐ์แบบคุณหมอนุชแล้วก็ยังมีคุณหมอทำฟันเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีมีผู้เชี่ยวชาญด้านด้านฟันในหลายๆสาขาอยู่ที่เรามาปรึกษาได้เลย
ใช่ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นมาที่เดียวนี่ก็คือเรียกว่าครบ
ได้แต่ต้องนัดก่อนนะ
ครบหมดเลยเนาะ อ่า <laughs> ที่สำคัญคือต้องนัดก่อนนะนะคะ แล้วก็นัดนัดยังไงก็คือติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ อ่า เบอร์หายไปแล้ว อ๋อ หรือว่า หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามที่แฟนเพจของทันตกรรมด้วยก็ได้นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวน่าจะมีเพจขึ้นเนาะ คุณหมอเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวมีถาม ฟันเอียงด้านซ้ายเกิดจากกัดฟันเป็นเวลาหลายปีรักษาได้ไหมครับ น่าจะเหมือนเขาอาจจะพูดว่าเขาใช้ฟันด้านซ้ายแบบใช้ฟันไม่เท่ากันอย่างนี้ไหมคุณหมอ
ถ้ากัดด้านใดด้านหนึ่งอยู่เป็นระยะเวลานานโอกาสที่จะสึกมากกว่าอีกด้านหนึ่งก็ย่อมมี
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นสูงไม่เท่ากันทำให้เวลาจะกัดไปสัตว์ฝั่งที่สั้นกว่ามันต้องใช้ใช้ความพยายามมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้ตั้งแต่อุดหรือครอบหรือว่าต้องทำอะไรต้องกลับมาดูกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะก็อาจจะทำให้แบบความรู้สึกกลับมา
ใช่ใช่ค่ะ
เท่าๆกันได้นะคะ โอเคค่ะ คำถามตอนนี้หมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าหลังจากนี้มีคำถามมาอีกนะคะ ก็คือถามกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็จะนำคำถามเหล่านี้นะคะ ไปให้คุณหมอทันตกรรมท่านต่างๆนะคะ ได้ ได้ช่วยกันตอบนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า เรียกว่าตอบกับคนไข้ไปนะคะ โอเค กระจ่างมากเลยค่ะคุณหมอวันนี้
<laughs> ยินดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอฝาก ฝากแฟนเพจของทันตกรรมไว้ด้วยนะคะ นี่เลย Dental Room พญาไทศรีราชานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในแฟนเพจนี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับทันตกรรมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะมีคำถามอะไรเบื้องต้นก็ลองสอบถามมาได้นะคะแต่ว่าถ้าอยากเจอกันยินดีเลยแต่ขออนุญาตนัดก่อน
ได้ค่ะ อ่าใช่ โอเค แล้วคุณหมอนุชมีออกตรวจนะคะ วันเวลาไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นช่วงปกติก็คือทุกวันยกเว้นศุกร์กับเสาร์ค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็โทรสอบถามกันมาก่อนนะ
โทรสอบถามก่อน <laughs> โอเคค่ะนะคะ อ่า นี่ก็กับคุณหมอนุชแต่ว่าเน้นย้ำเนาะ ทดสอบถามกันเข้ามาก่อนค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราอยากให้ อยากให้ไม่มาแออัดกัน
ค่ะ
อยากให้มีระยะห่าง
ค่ะ
อยากให้มาเราได้ทำตามเวลาที่ที่ได้ทำไม่ต้องมานั่งรอ
ค่ะ ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวขอฝากช่อง YouTube ของโรงพยาบาลไว้ด้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีการอัปเดตคลิปค่ะ เรื่อยๆ ว่าจะเป็นคลิปที่เราไลฟ์กันไปแล้ว หรือว่าคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ ก็จะอัปเดตขึ้นมาให้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ก็จะผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> นะคะ เป็นช่อง YouTube พญาไทศรีราชานะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย เอ๊ะนะคะ พอดูภาพตัวอย่างนี้น่าคุ้นๆนะคะ
เฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่บ้าน
<laughs> นะคะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ โอ้โห คุณหมอนุช ให้แบบว่ามาไลฟ์กับเราสนุกมาก
โอ้ยยินดีค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอบคำถามได้เยอะมากเลย หลังจากนี้มีคำถามเข้ามาอีกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบกลับไปนะคะ หรือ หรือคุณหมอตอบเพิ่มอีกได้ไหมอีก
อ่ะได
สองสาม คำถามเนาะได้ได้ได้นะคะ
้
หมอนุชใจดีนะคะ ทำ เดี๋ยวกันนะคะ รากฟันเทียมอายุการใช้งานเนี่ยนานไหมคะ
เรามีความคาดหวังว่ามันจะอยู่กับเราได้นานใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนฟันธรรมชาติอะค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ฟันธรรมชาติบางคนอายุยี่สิบอยู่เต็มปากบางคนแปเอ้ยบางคนอายุแปดสิบยังอยู่เต็มปาก
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
บางคนอายุยี่สิบไม่เหลือเลย
ค่ะ
คือเอ่อเชื้อโรคที่มาทำลายล้อมรอบกระดูกรากฟันธรรมชาติก็มาทำลายกระดูกล้อมรอบรากเทียมได้เหมือนกัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราหวังว่ามันจะอยู่ได้นานแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยค่ะ
ค่ะ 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 โอเคเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ ท่านอื่นๆนะคะ ที่ถามเรื่องจัดฟันนะคะ เดี๋ยว inbox เข้ามาสอบถามแอดมินได้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงเรื่องสะพานฟันด้วย โอเคค่ะ นอกนั้นชมหมอนุชหมดแล้วค่ะ เสียงนุ่มมากนะเสียงนุ่ม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มือนุ่ม อันนี้ confirm จริงเพราะว่าเคยทำฟันกับคุณหมอนุชนะคะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ จ๋ากับหมอนุชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วก็โอกาสหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลย เชื่อว่าถ้ามาไลฟ์กันอีกนะคะ ก็น่าจะมีแฟนคลับนะคะ เข้ามาถามกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะ คุณหมอนุช เพราะฉะนั้นโอกาสหน้าถ้าชวนมามาไหมคะ
ยินดีค่ะ
ยินดี <laughs> ยินดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จ๋ากับหมอนุชขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าหรือว่าใครที่อยากจะฟังไลฟ์นะคะ อยากจะดูไลฟ์เรื่องอะไร ก็สามารถแนะนำหัวข้อกันเข้ามาได้นะคะ แล้วเราก็จะพาคุณหมอค่ะ ที่เชี่ยวชาญด้านนั้นนะคะ มาไขทุกข้อคำตอบให้กับคุณเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอนุช
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายผ่าน